สวัสดีครับพี่น้อง สิพาไปหาปูครับ ง่ายๆเด้อครับผม
เบิ่งก่อนว่าเพิ่นได้หลายบ่
ปูเขาเจ้า ชาวบ้านไปก่นปูมาครับผม ผมไปถ่ายมาแต่ว่าบ่ได้สรุปให้เบิ่ง ผมมาก่อนเขาเจ้าครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยอดสรุปครับผม ยอดสรุปเขาเจ้ามารวมกันได้หลาย เขาเจ้าได้อยู่เด้ครับผม
ค่าถุงมือบ่มีเด้อ เอา เอา
ใส่ปูใส่แนวได้
พุ่น พุ่น เอาใส่ไม่คู่
อ๋อ นี่คู่
พุ่นมันจัง
เจ้าบอก
มีถังสีครับ
ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น
แล้วก็แยกยกไป
เบิ่งดีครับพี่น้อง
ไปมันเยอะ
เนี่ย เอาในเฮียนพี่
มื้อนั้นข่อยบ่ได้
ปูมันๆเลยครับผมนี่ เต็มถุงเขียวเลยครับผม
เอา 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 ได้หลายบาท
ได้บ่น้อยเด้อครับผม แต่ละเจ้า โอ้ย พี่เบิ่งครับพี่น้อง งานซ่อน
บ่คือว่าเป่าออกเปิดปิดไว้
เป็นถัง เป็นถังเลยครับ ถุงเขียวไหมครับผม นี่ก็เต็มถัง อ้าโถ
ใส่นั่น
โอ้ย เป่าใส่บ่ได้
นี่ที่มาคู่มันอยู่ถุงนี่ ถุงใส่ถุง นั่นถุงสองถุง
หน้านี้มันมันครับผม ปูมีแต่ปูแม่ ส่วนมากจะเป็นปูแม่ ซ้ำนี่เอาไป ซ้ำเราเอาไปดองใส่ตำบักหุ่งครับ โอ้ย มันคักขนาดเลยครับ
บ่แม่นเลยเนาะ
นี่ได้นั่นพุ่นเสียเจ้าของว่าหน่อย
พวกไม้นายม
ไปทางฝากทาง
กะปูมีตัวงาม
แม่ซ้ำ
แม่น กะปูแม่ ส่วนมากสิเป็นกะปูแม่หลายครับ
แล้วเป่ามึงได้
เจ้ารถเก่าน่ะบ่
ได้บ่น้อยเด้ครับ โลละ 4 โล 5 โลกะปู
ฉันไปใส่น้ำกันกับแม่เนาะ
มันไปกันจ้องเบิ่งโทรศัพท์
ไปเบิดมื้อครับผม <laughs> ไปเบิดมื้อ เขาเจ้าได้อยู่ครับผม
แม่นี่แถวเนี่ย
ผมไปถ่ายแล้วบ่ได้ถ่ายตอนสรุปให้เบิ่งครับผม นี่เขาเจ้ากลับมาพอดีครับ เดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่งอยู่ นี่ครับ ได้หลายครับ หลายอยู่ ไปขาย เอาไปขายโลจักบาท โลเท่าใด โลละ 70 บาท โอ้ โล 70 บาทครับ เพิ่นขายโลละ 70 บาทครับ 70 บาทนี่จะเป็นพอซื้อครับผม ก็สิได้เป็นโลก็บ่เป็นธรรมดา
บ่ได้คนละหลาย
โอ้ ได้หลาย ได้หลายครับ
คนละโล
นี่ละ
โอ้ย ขนาดผู้เฒ่าเด้ครับผม แฮงผู้เฒ่าคิดว่ามันต้อง มันได้หลายอยู่ครับ กะปู ขนาดผู้เฒ่าเด้นี่ มันเป็นอาหารตามฤดูกาลครับผม นะครับ หน้านี้ปูมัน มันแห้งครับ
อีปูมันยังหลายจนว่าเซาซื่อๆ เปิดอันเฟี้ยงขึ้นนี่ เปิดเฟี้ยงขึ้น
แต่มันมาอยู่นี่ หลาย แต่ยามมื้อเช้านี่เขาเจ้าได้หลาย
ยามมื้อเช้า
มาพ้อตอนแห้งเบิดติ
แม่น
<laughs>
ยามมื้อแลงนี่จนว่ามาซื่อๆ
เออ
เริ่มค่ำ
แม่น มื้ออื่นก็ไปอีกตั๊ว มื้ออื่นก็ไปอีก แต่ทางอื่นเขาก็ยังมาเนาะ บ้านทางพุ้นน่ะ
ท่าคันโทพุ้น
แม่น ท่าคันโทเขาเจ้าก็มา แม่น สองคันพุ้น ท่าคันโท กาฬสินธุ์พุ้นน่ะ รถ <laughs> ได้หลายอยู่ครับผม เพิ่นได้หลายครับผม โอเคครับผม จบคลิปไปแค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม